สวัสดีค่ะ Apinews มาแล้วนะจ๊ะ วันนี้รับรองว่าดราม่าเผ็ดลวกปากแน่นอนนะคะ หาน้ำดงน้ำดื่มอะไรมาไว้ใกล้ๆตัวเลยทีเดียวนะจ๊ะ ก่อนที่จะมาเล่าเรื่องราวสั่นสะเทือนวงการ kpop แล้วก็ Korea นะคะ แบบที่อารมณ์ว่าโอปป้าออนนี่อะไรต่างๆเนี่ย ทนไม่ได้จนเป็นกระแสดราม่าเลย ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะคะ Facebook Apinews กันด้วย อุ๊ย บ้านฟ้า บ้านฟ้า Apinews กันด้วยแล้วเจอกันในนั้นนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ค่ะ ประเด็นก็คือจู่ๆน้องเจนนี่หรือว่ายายเกียวแซบของเรานะ ก็อยากเป็นใบเตยขึ้นมามันแน่นอกและชีก็ยกออกแบบที่ไม่ได้บอกใครเลยนะคะ มันกลายเป็นว่าฉากแหวกอกเซอร์ไพรส์ค่ะ สังคมรับไม่ได้ โดยเฉพาะนะคะ ที่เจ็บที่สุดก็คือคนเกาหลีบางกลุ่มบอกว่ารักพวกพ้องนะ ปากก็พูดแบบนี้ แต่พอศิลปินหญิงโชว์เรือนร่างกลับหันมาแทงข้างหลังนะคะ ว่าแต่ศิลปินหญิงไม่มีสิทธิ์จะใช้ร่างกายของตัวเองหรอ วันนี้เป็นประเด็นที่จะมาคุยกันนะจ๊ะ เรื่องมีอยู่ว่าเจนนี่ BLACKPINK ใช่ไหมจ๊ะ ก็ไปโชว์ที่คอนเสิร์ต Deadline Tour นะคะ ที่ LA ไฟสาดเสียงแน่นกรี๊ดกันสนั่นฮอเลย แต่อยู่ๆค่ะ ชีก็หันหน้าใส่ตากล้องนะคะ แล้วก็ลูดซิปตรงหน้าอกแควกเขาให้ค่ะ เผยบิกินี่สีดำปักชื่อเจนนี่ เจนนี่ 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 เต็มไปหมดเลย เขาบอกว่าเป็นแบรนด์ของชีเองนะคะ ก็คือเปิดโชว์กันกลางเวทีแบบไม่บอกไม่กล่าวใครไม่ใช่คิวโชว์ ไม่ใช่สคริปต์นะคะ แต่มันเป็นโมเมนต์หยุดโลกเลยทีเดียวค่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ช่างภาพยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะ คือกล้องเนี่ยมันจับพอดีเลยค่ะ แฟนๆก็กรี๊ดสุดเสียงนะคะ แต่ว่ามันมีเสียงอีกด้านแทรกเข้ามาสิคะ เสียงจากโซเชียลบอกว่า นี่คือแค่เรียกร้องความสนใจหรอ ทำไมไม่ขายผลงาน ทำไมต้องขายร่างกายด้วย แล้วก็มีแฟนคลับเกาหลีบางส่วนบอกว่า โอ้โห ไม่ชอบเลยจริงๆ แหม โทษนะคะ เกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการรักพวกพ้อง รักษาหน้าศิลปินของตัวเองยิ่งกว่าครอบครัว แต่พอผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าขึ้นเวทีดังระดับโลก แล้วก็แสดงออกถึงความมั่นใจในร่างกายตัวเองค่ะก็เกาเขาก็เปลี่ยนมือเลยนะคะ มาพูดว่าแบบนี้เนี่ยขายเรือนร่างหรือเปล่า ไม่ชอบใจขึ้นมาอีกนะคะ แล้วพวกที่บอกว่าเจนนี่เนี่ยทำให้ศิลปินหญิงดูไม่ดีนะคะ ก็มีคนตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วดูดีต้องแต่งตัวยังไง หรือว่าในสายตาคนเกาเนี่ยความเป็นผู้หญิงดีๆเนี่ยก็ต้อง นุ่งยาวห่มมิดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็แอดขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าจังหวะที่น้องเจนเนี่ยแหวกอกแบบนี้นะ มันก็ดันมีการเอาไปเปรียบเทียบกันนะคะ กับทาง K-pop นะกับวงการเกาหลีก็คือมันเป็นจังหวะเดียวกับที่มี Waterbomb Festival 2025 เนอะมันจะเป็นเทศกาลที่ร้องเพลงไปสาดน้ำไปอะนะแล้วก็แบบจะมีโมเมนต์เซ็กซี่มากแล้วก็จะดูว่าแบบปีนั้นนะผู้หญิงคนไหนจะเป็นไฮไลท์ใช่ไหมคราวนี้ล่าสุดค่ะก็มีการเปรียบเทียบเจนนี่กับควอนอึนบีด้วยนะคะเพราะว่าชีควอนอึนบีก็คือเซ็กซี่มากใส่บิกินี่เปิดไหล่เต้นเย้ายวนสุดๆค่ะแต่เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันทำให้เห็น2มาตรฐานหรือเปล่าเพราะว่ามีคนบอกว่าควอนอึนบีเนี่ยโดนลุมโจมตีแบบเละเลยคอมเมนต์เละเลยยิ่งกว่าน้ำที่สาดมาอีกนะคะส่วนของเจนนี่เนี่ยจะแบบโดนแบบน่ารักน่ารักอะอะไรแบบนี้นะคือจริงๆเนี่ยเกาก็แบบมองกันหลายมุมเหลือเกินอะสรุปยังไงเจนนี่จะถือว่าโดนมากหรือโดนน้อยนะแต่พอไปเทียบกับศิลปินอีกคนนึงอะเจนนี่ก็อาจจะกลายเป็นเบาไปเขาว่าอย่างนั้นนะคะ สำหรับเกาหลีใต้แล้วเคสผู้หญิงเทียบกับผู้หญิงว่า2มาตรฐานแล้วนะคะพอเอาผู้หญิงไปเทียบกับผู้ชายก็12มาตรฐานไปเลยสิแม่อ้าวที่ศิลปินชายแหละรอเขาเปิดรอเขาโชว์ซิกแพคกลางเวทีนะคะโดยเฉพาะถ้าเหงื่อไหลซิกซิกลงมานี่โหยิ่งชอบดูไม่มีใครด่าแรงเลยแต่ถ้าเป็นศิลปินหญิงแล้วก็จะบอกว่าขาดศีลธรรมแบบทันทีนะคะซึ่งพอเป็นผู้หญิงเกาหลีเนี่ยที่ดันเป็นที่รู้จักระดับโลกก็กลายเป็นว่าเปิดนิดเดียวนะคะก็โดนตีกลับเหมือนเผาบ้านคนเลยทีเดียวแต่ก็อย่าลืมนะว่าเจนนี่ก็มีชนักติดหลังเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ชีโดนดราม่าเป่าบุหรี่ไฟฟ้าจำได้หรือเปล่าคราวนี้อีประเด็นเนี้ยก็ยังมีคนพูดเลยนะว่าไม่คิดว่ายายเกียวเนี่ยจะกลับขึ้นเวทีด้วยความมั่นใจได้อีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่ารอบนี้ชีก็มั่นใจเหมือนลืมเรื่องราวในอดีตไปได้เพราะตอนนั้นเนี่ยเกาก็โจมตีหนักมาก ซึ่งดราม่าครั้งนี้มันยิ่งใหญ่กว่าแค่บิกินี่ตัวจิ๋วแน่นอนนะคะเพราะว่ามันคือการตั้งคำถามต่อสังคมที่ยังไม่พร้อมจะรับความกล้าของผู้หญิงค่ะเพราะงั้นแทนที่จะบอกว่าเธอขายเรือนร่างเราอาจจะต้องถามตัวเองนะคะว่ามีการเคารพเสรีภาพของผู้หญิงมากพอหรือยังแต่ก็อย่างที่แอดเล่าอันนี้เล่าในมุมของชาวเกาค่ะที่เขามองผู้หญิงเกาหลีด้วยกันเนาะว่าถึงแม้คุณจะอินเตอร์แค่ไหนแต่เขาก็จะมีกรอบของเขาไว้แบบนั้นและอย่างที่บอกค่ะว่านี่คือกรอบที่น้องลิสของเราเนี่ยตีแตกออกมานานแล้วนะจ๊ะแล้วบอกเลยว่าเวทีนี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นอีกต่อไปซึ่งแอดก็รู้สึกว่าดีมากไอ้เรื่อง lip ไม่ lip sync ไม่ sync อะไรเนี่ยไม่มีพูดแล้วนะคะแล้วก็มีแต่คำชื่นชมที่บอกว่าโอ้โหโชว์น้องลิสนี่มานี่โคตรคุ้มเหมือนได้มาดูฉากสู้รบเลยอ่ะเพราะว่าอย่างวันแรกชีลิสก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมน้องเราก็คือโคตรเท่วันต่อมาก็มีเซอร์ไพรส์มีตื่นเต้นอีกซึ่งแอดก็บอกเลยว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีที่น้องเราเป็นคนไทยนะเพราะเอาจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์มายุ่งอะไรกับเรามากมายหมายถึง สายเกาหลีอะนะ แล้วยิ่งพอมาบินเดี่ยวแบบนี้มีค่ายเป็นของตัวเองทำอะไรเป็นของตัวเองโอ้โหประสบความสำเร็จจนคนที่อยากจะลากน้องลงมาเนี่ยลากไม่ไหวนะคะเพราะคนที่อยากจะลากเนี่ยเขาเรียกว่ามุดลงไปอยู่ข้างใต้ดินอีกทีส่วนน้องเราเนี่ยลอยขึ้นไปสวรรค์เรียบร้อยแล้วมันก็จะยากนิดนึงนะคะลอยเหมือนใน MV จำนั่นแหละค่ะทุกคนใครนึกภาพไม่ออกก็นึกแบบนั้นนะคะอ่ะวันนี้สรุปก็คือแอดมาเล่ามุมมองที่คนอินเตอร์ฮือฮามากที่อยู่เจนนี่แหวกอกนะคะ <laughs> ซึ่งมีคนคอมเมนต์ด้วยนะใน Facebook นะคะหรือว่า TikTok แอดนี่แหละบอกว่าโอแอดจริงๆเนี่ยก็อยากจะโกรธเจนนี่ทุกอย่างแหละแต่พอชีรูดซิปนะเปิดใจขอโทษนี่คือให้อภัยทุกอย่างเลย ก็เข้าใจได้เนาะหนุ่มๆนี่เลือดกำเดาพุ่งกันทุกคนเลยนะคะมาเล่าให้ฟังว่าเกาหลีเนี่ยเขาก็ยังไม่พอใจแม้ว่าจะทำให้วงดูอินเตอร์แค่ไหนก็ตามนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วยังไงฝากกดติดตาม3ช่องทางของเรานะคะเจอกัน YouTube เจ้าประจำบ้านหลักของเรานะคะ บ้านฟ้า FB นะคะแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ Apinews เหมือนกันหมดทุกช่องทางวันนี้สวัสดีจ้า มันแน่นอกต้องยกออก